ตอนนี้นักเรียนตื่นเวลา ต่อ ตั้งแต่ ตี 5:50 นะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายวิดีโอจะถ่ายวิดีโอเพื่อดูที่นอน เราจะแข่งกันเราจะแข่งที่นอน เราจะแข่งที่นอนนี้ประมาณ100คะแนนนะครับ คนละ100คะแนนถ้าใครได้100คะแนนเนี่ยได้ที่หนึ่งที่หนึ่งมีทุกคนเลย ที่หนึ่งทุกคนแต่ต่างกันแค่1คะแนนนะ ใช่ป่ะ สมมติว่าตั้งไว้100คะแนนนะเราก็ได้อยู่ประมาณ100ใช่ไหมแต่คนอื่นได้1ได้99ว่ะ เสมอกันก็มีเนาะเพราะฉะนั้นชั่วโมงนี้ให้เวลาจัดที่นอนประมาณ10นาทีจนถึง6โมง ยังไม่ถึง6โมง ยังไม่ถึง6โมงทีนี้ ไอ้ข้างนอกนั้นเป็นหน้าที่ของเวรหอนะครับส่วนเวรอื่นๆนั้นหลังจัดที่นอนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ จะไป ทำเวรของใครของมันแต่เวรหอนี่ครูประกบอ้าว ทีนี้ เมื่อกี้กวาดซ้ายขวาหรือยัง
ว่าแล้วครับ
ทางโน้นอ่ะทางโน้นกวาดหรือยัง
เนี่ยฟูไปตอนนี้
ไอ้ตกลงเรา
หน้าหออ่ะ
ฮะ
วินหน้าหอผมวิน
แล้ว
หน้า
เวรตรงนี้ใครอ่ะ เรามีใครบ้างมีใครบ้างมีปัทวีใช่ป่ะ
ไม่ใช่ครับ ผมนึกมีแค่5 คน
มี5คนมีใครบ้างเราทำตรงไหน เราทำตรงไหนเราทำตรงไหน
ตรงนี้
ตรงนี้แสดงว่าข้างหน้านี้
ขณะนี้ทางฝั่งเหนือ
ข้างหน้านี้ใครทำไม่รู้นะ ไม่มีคนที่หนึ่งคือ
แดง
วีรชัยทำตรงนี้เนาะได้1คนละเนาะเวรหอเนาะ ใครนะครูจำชื่อไม่ได้นะมีใครอีกคนที่สองใคร
แดง
ฮะสุแดน
สารวี
สุแดนอยู่ไหนสุแดน เดี๋ยวตามหาสุแดนหน่อยนะ
ดูแดสารวิ
สุแดนอยู่ไหนอันนี้ปัทวีทำตรงไหนครับ ปัทวีเวรปัทวีนี่เวรหอป่ะ
ทำตรงนี้ครับ
ปัทวีเวรอะไรนะ
ปฏิวิหรอวะ
ปัทวีเวรอะไร เวรกับใครอ่ะ
เวลา
ใครเป็นหัวหน้า
มีสาครับ
ใครเป็นหัวหน้า
เอสโซโ
มีสมโพธเหรออ๋อ นี่เขาไอ้ปัทวีนี่กับเวรกับเราเนาะ เดี๋ยวเสร็จจากจัดที่นอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ว่าทิ้งขยะเสร็จแล้ว
ก็ไปทำหน้าที่เลย
ทิ้งขยะเสร็จแล้ว
ฮะ
ทิ้งขยะเสร็จแล้วครับ
ทิ้งขยะเสร็จแล้ว ทีนี้เวรหอเดี๋ยวดูก่อนนะ เวรหอนี่มี ปัทวีไม่ใช่มีวีรชัยทำ1คนละคนที่สองคือใครอีกสุดแดนอยู่ไหน คุณจำชื่อนักเรียน ไม่ครบเลยที่เวรหอเนี่ยนะ เราอยู่เวรอะไรครับ ฮะ ห้องน้ำไปหรือยัง ห้องน้ำทำตรงไหนครับ ทำข้างนอกเนี่ยเนาะแต่ข้างในที่มีชื่ออะไรบ้างน่ะ แล้ว เวรหอนี่ครูจำชื่อไม่ได้หมดเลยนะมี5 คนอ่ะ ตกลง เราทำตรงนี้เนาะ และทางบนนั้นใครทำ1 คนละคือวีรชัย2พี่มุกทำตรงนี้แล้วก็ข้างบนใครอีกปริชาไปไหนใครคนหนึ่งอ่ะ สุแดนอ่ะสุแดน ไปไหนสุแดน ตัวนี้กวาดหมดเลยนะ ไหนสุแดนอยู่ไหน สุแดนอยู่ไหนสุแดน มันมีอยู่3 คนละ สุแดน เดี๋ยวเอาให้ครบทุกคนเลย ไหนสุแดนอยู่ไหนสุแดนตามให้หน่อย ตื่นมาแล้วก็ต้องทำเวรทำหน้าที่ก่อนสุแดนกับใครอีกคนหนึ่งไหนชื่ออะไรนะ สุแดนกับใคร
สามคน
ฮะ
มีคน
1พี่มุก2วีรชัย3สุแดนไหนสุแดนอยู่ไหน
สี่สารวี
ไหนสุแดนสารวินอยู่ไหนสารวิน
แล้ว เวไปทำกับข้าวครับ
ไม่ใช่สารวินเวลามี5 คนมีใครบ้าง
สารวี
สารวินทำกับข้าว
ครับ
อ๋อก็เป็นเอา
วันนี้
ทำกับข้าว2วีรชัย3พี่มุก อีก2 คนใครเอ่ย
สุรชัย
สุรชัยไหน
ใช่ฝั่งโน้น
สุรชัยที่ เป็นน้องของ
ใช่สุรชัยที่อยู่ม.3
สุรชัยม.3 กับใครอีกคนหนึ่ง
แล้วก็สุเดชแล้วก็ วีร
สารวินวีรชัยและใครอีก
แดง
สุแดนอยู่ไหนสุแดนและใครอีก
พี่มุด
พี่มุก
สุรชัย
สุรชัยเนาะอ๋อสุรชัย ทำงานเลยครับ เดี๋ยวครูจะไปดูไหนสุรชัยอยู่ไหนสุรชัย สุรชัยเวรอื่นๆต้องไปทำหน้าที่เวรตัวเองเนอะ ต้องไปทำตามเวรตัวเองล่ะเดี๋ยวครูจะตรวจความสะอาดของอะไรนะของ ครูจะตรวจความสะอาดของไอ ทำความตรวจความสะอาดของไอ้นั้นข้างบนสุรชัยป่ะ สุดยอดเลยสุรชัยเดี๋ยวครูจะถ่ายวิดีโอที่นอนทั้งหมดมี27ที่นอนเนาะ สุรชัยตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วข้างล่างคือพิมุก แล้วก็อีกคนหนึ่งชื่ออ๋อสารวินเนาะ สารวินอยู่ทางโน้นครบ5 คนละ เวรหอเดี๋ยวครูจะไปตรวจ และกวาดข้างล่างด้วยเนาะ เดี๋ยวครูจะไปตรวจที่นอนทั้งหมดมีอยู่27ที่นอน จะตรวจที่นอนก่อนตอนนี้ จะตรวจที่นอนก่อนเดี๋ยวครูจะถ่ายวิดีโอว่าตรวจที่นอนก่อนเนาะ ครูจะตรวจที่นอน ครูจะตรวจที่นอนก่อนนะเดี๋ยวครูจะตรวจที่นอนคนแรก ที่นอนคนแรกนี้จะได้100คะแนนหรือเปล่าตอนนี้ครูตรงนี้ใครทำตรงนี้
ป่าเอ็ม
ฮะ
เว้ย
เวรหอชื่ออะไร
อรวีธรรม
ไม่ใช่เป็นเวรใครครับเวรหอ
ไม่รู้
สารวินหรือเปล่า สุแดนทำตรงไหนสุแดน ไอ้สุแดนอยู่ไหนสุแดน
น้ำมันห้า
สุแดนเมื่อกี้เจอสุรชัยแล้ว สุแดนอยู่ไหนสุแดนอยู่ไหน
เดี๋ยวไม่ได้ทำ
ไม่ใช่สุแดนนี่เวรหอไม่ใช่เหรอ ไปตามสุแดนมาหน่อย สุแดน อ่ะอันนี้คือความสะอาด จะเต็มร้อยหรือเปล่าดูนะนี่ห้องของใครครับ
ธดา
ธาดาทิติเนาะดูตัวนี้มีหลักฐานตัวนี้
โยยูด้วยครับ
ยงยุงด้วยเดี๋ยวมีหลักฐานละ อันนี้คือไหนสุแดนอยู่ไหน อันนี้คือที่นอนของใครเอ่ย ของเราอยู่ตรงไหนครับอันนี้ครูจะ ใช้วิดีโอดูความสะอาดเพราะจะต้องให้100คะแนนใช่ไหมแต่ถ้าเกิดไม่พับไม่อะไรก็เสียไป1คะแนนก็เหลือ99เนาะ5 เดือนก็จะเหลือสักเท่าไหร่คนมีคะแนนเหลือที่สุดได้ที่1ไงใช่ป่ะตอนนี้ครูก็จะใช้วิดีโอในการไปนั่งดูอีกทีหนึ่งเนาะตอนนี้ครูก็เอาวิดีโอช่วยในการ สามารถไม่ต้องลำบากในการดูตอนนี้มีเต้นปีนอนของชุมพลใช่ป่ะ ชุมพลตรงนี้เนาะนี่ห้องชุมพลละทีนี้ ต่อไปตรงนี้คือห้องของนายสุแดนอยู่ไหนสุแดน ยังไม่ครบนะเวรหอ สารวินไปทำงานที่โน่นอันนี้เวรอันนี้ที่นอนของใครเอ่ยพับหรือยัง
ยาว
น่ะมีหลักฐานในนี้หมดแล้วเนี่ย แล้วตรงนี้เป็นของใครวีรชัยป่ะตรงเนี้ย วีรชัยตรงนี้แล้วตรงนั้นรู้ว่าเป็นห้องของใครก็คือหลักฐานชัดเจนเลย ตรงนี้เรานอนตรงไหนครับ อันนี้เป็นที่นอนอะไรของใครนี่
ไม่ใช่ที่นอนครับ
อะไรของใคร มีใครนอนตรงนี้ป่ะ
นอนตัวนู้นครับ
นอนตรงนั้นแล้วอันนี้ของใครเอ่ย
ไม่รู้ครับ
ฮะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับตรงนี้ถ้าเราไม่เอาออกนะไม่ผ่านนะครับเอาไปไว้ที่อื่นเลยครับไว้ที่อื่นเพราะว่าถ้ามันเป็นที่นอนของเราด้วยเพราะให้100คะแนนเนาะถ้าหัก1คะแนนเหลือ99ถ้าหักวันละคะแนนวันละคะแนนก็คนที่1ได้100เต็ม นะ คนไม่ใช่100เต็มเธอได้ที่หนึ่งที่หนึ่งนี้จะต้องได้คะแนนเยอะกว่าเขา เดี๋ยวดูสุดแดนก่อนเมื่อกี้มี วีรชัยทำแล้ว วีรชัยทำแล้วยงโยไปปิดไฟทิติไปปิดไฟหมดหรือยัง ไปเดินดูสิ เดินดู
อายุไปกี่
ยงโยงไปปิดละ ใครนะ สุดแดนอยู่ไหนหาย แต่สารวินนี่ไปทำเป็นอาหาร ตอนนี้คือวีรชัยทำตรงนี้เนาะ วีรชัยทำตรงนี้ วีรชัยทำตัวนี้และข้างล่างก็พี่มุกทำข้างบนก็ สุรชัย1 2 3 4สารวินสุแดนไปไหน ใครรู้บ้างสุแดนไปไหนเอ่ยสุแดนนอนตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวครูจะเมื่อกี้ครูตรวจเวรตรวจอะไรตรวจที่นอนตรงนั้น อันนี้เอามุ้งอะไรนี่ เดี๋ยวครูจะตรวจที่นอนก่อนเนาะครูตรวจที่นอนให้คะแนน100คะแนนคะแนนเต็มแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวครูจะดูก่อนเนาะ อันนี้คือตรวจที่นอนแล้วนะตรวจที่นอนก็คือต้องแข่งกันละนะใครจะได้ที่หนึ่งเนาะใครเหลือคะแนนมากที่สุดก็ได้ที่หนึ่ง ใครเหลือคะแนนมากที่สุดก็ได้ที่หนึ่ง อันนี้ใครเหลือคะแนนมากที่สุดได้ที่หนึ่งเนาะ ถ้าเกิดว่าประกาศบอกว่าได้ที่หนึ่งเนี่ยมันต้องมีหลักฐานว่ามีอยู่ในวิดีโอเรียบร้อยเนาะ ตามหาสุแดนอยู่เจอสุแดนไหม
เจอ
สุแดนเนี่ยทำเวรหอแต่สารวีนี่ไปทำกับข้าวลงตัวละ ทีนี้ครูจะตรวจให้ครบเลยที่นอนเนาะมีหลักฐานคือวิดีโอ ตรวจที่นอน วิดีโอตรวจที่นอน ข้างบนนั้นเดี๋ยวครูจะตรวจให้หมดเลยเพราะว่าครูใช้วิธีเอาวิดีโอมาตรวจเนาะ อันนี้ที่นอนของใครเหรอ ฮะ
สมโพธิครับ
ครูดูสองรอบแล้วนี่ห้องสมโพธิอ่ะ สมโพธินอนคนเดียว <laughs> สะอาดตลอดเลยเนี่ย สะอาดตลอดทีนี้ ทางนี้ของใคร ทางนี้ของใครไอ้นี้ มีหลักฐานแล้วนะครับเปิดไฟดูสักหน่อย หลักฐาน สะอาดหรือไม่สะอาดเรียบร้อยหรือไม่เรียบร้อยดูไม่เกะกะตัวหนังสือกระดาษอะไรอะไรหนังสือเป็นเล่มเป็นอะไรนี่จัดไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยดูหลักฐานมีแข่งกันไม่ยากหรอก100 คะแนนเนาะ100 คะแนนไม่ยากหรอก ไอ้นี้ที่นอนของหัวหน้า ธนวัฒน์เนาะในสุแดนไปไหนสุแดนอ่ะ สุแดนนอนตรงไหนรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
อ๋อสุแดนยังเหลือสุแดนคนเดียวสุแดนไปทำเวรอาหารหรือเปล่าไม่รู้เนาะ อันนี้นอนกี่คนนี่
สอง
อ๋อสองคน อันนี้อะไรใครเนี่ย โอ้ อันนี้ชื่อชัยวัฒน์เนาะ
ชัยโยครับ
ฮะ
ชัยโยครับใช่เปล่า
ชัยวัฒน์
ชัยโยครับ
ชัยยศเหรอ <laughs> ชัยวัฒน์ตอนนี้เวลา ทำเวรอาหาร แล้วครูตามหาสุแดนอยู่นะ เหลือสุแดนก็เดินแต่สารวินทำกับข้าวเนาะใช่ไหม สารวินไปทำกับข้าวแต่ว่าสุแดนครูยังหาตัวไม่เจออยู่ตอนเนี้ย ยังไม่มีคำตอบว่าสุแดนไปไหนเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ครูถ่ายหมดแล้วที่นอนเนาะมีหลักฐานหมดแล้ว จัดที่นอนให้เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวครูจะดูถามหาสุแดนก่อน ขณะนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว ขณะนี้เวลา 6:07 น.โอ้ สุดแดนไปไหนสุดแดนสุดแดนสุดแดน